CES 2024 นะครับ บริษัท GE นำเสนอ Smart Indoor Smoker เป็นเตาอบลมควันแบบใหม่ที่คุณสามารถเอาไปใช้ในบ้านได้ ไม่ต้องตั้งนอกบ้านอีกต่อไป ใครที่ชอบทำซี่โครงอบลมควัน คุณจะรู้ดีว่าถ้าคุณจะทำซี่โครงอบลมควันหรือทำเนื้ออบลมควันอะไรเนี่ยนะฮะคุณต้องใช้เตาที่มันเป็นเตาลมควันแล้วก็ต้องหาไม้มาอบนะฮะมาเผาเพื่อให้มันหอมๆแล้วก็เอาควันลมไปในระหว่างที่ควันลมไปก็จะมีควันออกมาจากเตาอบนี้ซึ่งขบวนการทั้งหมดนี้คุณทำในบ้านไม่ได้ ที่ผ่านมาคือคุณต้องไปตั้งนอกบ้านนะฮะนอกหลังคาเรือนเพื่อให้ควันที่มันอบเนี่ยมันฟุ้งกระจายออกมาจากตัวเตานะฮะแต่ หลังจากงาน CES 2024 เปิดตัวมานะครับบริษัท GE บอกว่าจากนี้ไปคุณอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์คุณก็สามารถทำอาหารแบบอบลมควันได้ <laughs> นี่คือเตา Indoor Smoker นี่แบบ smart ด้วยนะครับมีขายแล้วด้วยนะฮะเปิดขายเลยในงานนี้ 999 ดอลลาร์ประมาณ 30,000 กว่าบาท ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องอบลมควันแบบสมัยใหม่ คือเรายังคงใช้ไม้อยู่เพราะว่าเสน่ห์ของการทำอาหารอบลมควันเนี่ย เราจะต้องเลือกว่าเราจะเอาไม้กลิ่นอะไรมาอบใช่ไหมสมมุติเราทำซี่โครง อะไรล่ะ short rib จาก ปลายสุดของวัวนะครับตัวที่แบบว่าเลี้ยงมาอย่างดีพันธุ์นี้อย่างดีแล้วก็เอามาอบเสร็จปุ๊บคุณก็เลือกไม้เอาไม้จันหอมเอาไม้นู่นไม้นี่มาใส่แล้วก็อบเข้าไปใช่ไหมครับคุณสามารถทำในบ้านได้เพราะว่าระบบของตู้อบตัวนี้นะครับมันสามารถเอาควันทั้งหมดมาลมในอาหารมาอบในอาหารเสร็จแล้วมันก็ไม่ปล่อยควันออกมาข้างนอกมันมีระบบดูดเก็บควันที่เกิดขึ้นจากการลมควันทั้งหมดเก็บไว้ในตัวมันโดยที่เราไม่ต้องไปดูแลมันเลยนะครับเทคโนโลยีนี้ชื่อว่า Active Smoke Filtration เป็นการใช้ความร้อนและระบบตัวเร่งปฏิกิริยานะครับด้วยการออกแบบทางวิศวกรรมเพื่อเปลี่ยนควันไม้จริงให้กลายเป็นลมอุ่นและก็ยังคงมีกลิ่นหอมจากการลมควันกักเก็บควันไว้ในเตาอบไม่ให้ออกมารบกวนในครัวคุณเอาเตานี้ไปตั้งในครัวได้เลยนะครับแล้วก็คุณจะอบไก่อบซี่โครงวัวซี่โครงหมูนะครับตั้งค่า preset ได้มีเนื้อสัตว์รูปแบบต่างๆผ่านแอป Smart HQ ของ GE นะครับซึ่งจะทำให้คุณทำอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้นโอ้โหราคาไม่แพงด้วย 999 เหรียญก็ 30,000 กว่าบาทนะครับใครชอบทำอาหารแบบประเภทอบลมควันลองดูครับแต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่ได้มีขายในประเทศไทยเนาะอาจจะต้องไปสั่งซื้อจากเมืองนอกมา
ล้ำหน้าโชว์